แพทย์เวรน่าจะมานะ
มาครับมาครับกำลังมา
เป็นเขามาทิ้งขยะปกติ
แล้ววันนี้ถึงรู้ว่าเป็นศพได้ไง
ก็มัดสี่เกาะก็มาเขาเขี่ยไอ้เนี่ยเขี่ยเก็บเหล็กกันก็เลยมองไปว่ามัดสี่เกาะเหมือนคนเจ๊ก็บอกเออเหมือนคนแต่ยังไม่ได้ดีดแบบนี้คือยังห่ออยู่ ทีนี้พอรู้ว่าเป็นคนก็ดีดออกเป็นในนี่เลยเป็นรูปเป็นร่างเลย
เราเพิ่งไม่ได้กิน ตอนยาที่เจอคนแรก แต่วันแรกเลยครับแต่พอดี ประมาณ 5 วัน
ปล่อยข้างนึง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 
ไฟเปิดอย่างนี้อยู่เลยป่ะครับ
ไฟเปิดอย่างนี้เลยครับ
มีถุงไหมถุงเท้าใส่ให้ร้อยเวรหน่อยมีถุงไหมเดี๋ยวเท้าหมดแล้วครับอยู่ร่วมมือ
มันไม่ออก
ไปไม่ได้อยู่แล้ว จังหวะ
ห้าคน
นี่เลยเนาะหนีบไปเนาะ
นั่ง
นั่งแบบนั่งหน้าเลย
นี่แหละ
โอ้โหเสร็จ